สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ
และความรู้ของข้า
Bob B Channel นะครับ
สามารถเอาชนะศัตรูนับพันได้
เนื่องจากว่า มีเพื่อนๆถามเข้ามานะครับว่า ระหว่างเทพบูกวนอูนะครับ ก็คือ ตัวนี้นั่นเองนะครับ
หยกนั้นแตกได้แต่ความขาวของมันมิอาจเปลี่ยนแปลงผู้เมตตาย่อมไม่อาจนำทัพ
กับ บุนเอ๋งนะครับ ว่าตัวไหนเนี่ย
ผู้เปี่ยมคุณธรรมย่อมไม่หวงเงินทอง
ดีกว่ากันหรือว่าเก่งกว่ากันนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมก็จะ มารีวิวให้เพื่อนๆดูนะครับ ตั้งแต่ เซียนศูนย์นะครับ ยันเซียนหนึ่งเลยนะครับ ว่าตัวไหนจะ ดีกว่ากันยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มที่กวนอูกันก่อนเลยนะฮะ
นักรบในตำนานทุกคนอยู่ใต้อานัตข้า ข้าขอสาบานว่าจะร่วมทุกข์ร่วมสุข
ก็
ร่วมเป็นร่วมตายกับพี่น้อง
กวนอูเนี่ยอย่างที่รู้ๆกันอยู่แล้วนะครับว่า เป็นตัวที่โกงมากเลยนะครับ คือต่อให้เป็นเซียนศูนย์เนี่ยก็ยังตีแรงอยู่ดีนะครับ ถ้าเกิดว่า เราเล่นเป็นงอกกกด้วยเนี่ยจะ ยิ่งแรงมากเลยครับผม เพราะว่าจะสามารถออก skill ได้หลายรอบนั่นเองนะครับ เอาล่ะครับผม ส่วนบุนเอ๋งนะครับ
ผู้เมตตาย่อมไม่อาจนำทัพ
ถ้าเกิดว่าเรายังไม่ขึ้นเซียนเนี่ย
ผู้เปี่ยมคุณธรรมย่อมไม่หวงเงินทอง
บุนเอ๋งก็จะออก skill ได้รวมๆประมาณ 3 ครั้งนะครับ ไม่เกินนี้นะฮะ ก็ เพราะว่าทุกครั้งที่บุนเอ๋ง skill เนี่ยก็จะ มีติด mark นะครับพญาหงส์นะฮะ ให้กับขุนพลฝ่ายเรานะครับ ที่มี พลังโจมตีต่ำสุด 2 คนนะครับผม เพื่อที่ว่า เวลาที่ ฝ่ายเราเนี่ย เคลื่อนไหวนะครับ ก็คือ จะบุนเอ๋งเนี่ยจะสามารถออก skill ได้นะครับผมรอบละ 2 ครั้งนะครับ รวมบุนเอ๋งออก skill เองด้วยก็จะเป็น 3 ครั้งนะฮะ เอาล่ะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเรา
ความวุ่นวายทุกอย่างต้องจบลงที่ข้า
ไปลอง test กับใครสักคนในเซิร์ฟผมกันดีกว่านะครับ เดี๋ยวผมจะลองเป็น กวนอูก่อนแล้วกันนะครับ เนื่องจากว่าผมเนี่ยเล่นทีม 8 นะฮะ มันก็อาจจะ ประยุกต์ใช้กับทีม 4 ได้ไม่เหมือนกันซะทีเดียวนะครับ ถ้าเกิดอย่างเล่นกวนอูทีม 4 หรือทีม 3 นะครับ ถ้าอย่างทีม 3 เนี่ยผมก็จะแนะนำว่า เป็น 2 เสี่ยวเกี้ยวนะครับ แล้วก็เป็น 1 กวนอูนะฮะ หรือว่าจะเป็น 1 เสี่ยวเกี้ยว 1 ตัวแท้ง แล้วก็เป็น 1 กวนอูก็ได้นะครับ ส่วนถ้าเป็นทีม 4 เนี่ยก็จะเป็น 2 เสี่ยวเกี้ยวเลยนะครับ แล้วก็
ฝ่าบาทของเจ้าควรขยันและมีเมตตามากกว่านี้
1 กวนอูนะครับผม ส่วนถ้าเป็นตัวแท้งสำหรับถ้าใครเล่นกวนอูสายเสี่ยวเกี้ยวนะครับ
ก็จะได้เป็นจักรพรรดิที่ฉลาด
ผมจะไม่แนะนำให้เล่นซุนเกียนนะครับ เพราะว่า เวลาที่ กวนอูออก skill เนี่ย บางครั้งเนี่ยซุนเกียนเนี่ยจะมาแย่งออก skill เพราะว่าเป็นก๊กง่อเหมือนกันนะครับ ถ้าจะเล่นตัวแท้งเนี่ยผมแนะนำให้มาเล่นเป็น แฮหัวตุ้นหรือว่าพวก ม้าเฉียวพวกต่างโต๊ะหรือว่าถ้าใครเล่นเป็นตัวจิ้นก็เป็นซุนก้วนก็ได้นะครับ ถ้าเป็นตัวฮั่นก็เป็นเคาทูเสือโง่เคาทูเลยนะฮะ
ขอถอนก่อนค่อยสู้ต่อ
ก็จะดีกว่านะครับ
ความวุ่นวายทุกอย่างต้องจบลงที่ข้า
เอาละครับไปหา ผู้เป็นเหยื่อของเราวันนี้กันดีกว่านะครับ ก็ขอลอง คนนี้เลยแล้วกันนะครับ แต่ผมคิดว่าไม่น่าจะสู้ได้นะอุ้ย ผมลืมเปลี่ยนก๊กนะฮะกวนอู
ข้าขอสาบานว่าจะร่วมทุกข์ร่วมสุข
เดี๋ยวเอาขอเปลี่ยนก๊กก่อนนะครับ
ร่วมเป็นร่วมตายกับพี่น้อง
โอ้ กลศึกก็ไม่ได้ใส่นะฮะพอดีผมรีตัวทิ้งไว้นะครับแล้วก็มาทำคลิปเลยนะฮะ เอาละครับผมใส่เป็นประมาณนี้แล้วกันเนาะ
นักรบในตำนานทุกคนอยู่ใต้อานัตข้า
โอ้เสียวเกี้ยวผมตายเลยนะครับทีเดียว โอ้กวนอูเซียนสูงกันแรงกันนะครับเนี่ย
นมกระดูกโปร่ง
ดูเหมือนว่าเราจะเอาอยู่นะครับงานนี้
ยกเสียงสวรรค์ ยกเสียงสวรรค์
ไม่อยู่แล้วครับผมกวนอูตายนะครับ เอาเป็นว่าก็ประมาณนี้นะครับ
ยกนั้นแตกได้แต่ความขาวของมันมิอาจเปลี่ยนแปลง
มาถึงบุญเอ๋งกันบ้างนะครับ
ไม้ไผ่อาจถูกเผาแต่ไฟมิอาจทำลายหน่อของมันผู้เมตตาย่อมไม่อาจนำทัพ
เซียนศูนย์เหมือนกันนะครับ
ผู้เปี่ยมคุณธรรมย่อมไม่หวงเงินทอง
บุญเอ๋งเนี่ยผมก็จะใส่กลศึกเป็น ประมาณนี้นะครับ <coughs> ส่วน
นักรบในตำนานทุกคนอยู่ใต้อาณัติข้า
วิธีจัดทีมบุญเอ๋งเนี่ย ถ้าเล่นทีม3นะครับ ผมจะแนะนำว่าเป็น บางทองนะฮะ หรือว่าเสี่ยวเกี้ยวก็ได้นะครับ แล้วก็เป็น ตัวแท้ง1ตัว แล้วก็เป็นบุญเอ๋งนะฮะ ส่วนถ้าใครเล่นทีม4เนี่ย ผมก็จะแนะนำเป็น ตัวหลักเนี่ยเป็นบางทองหรือเสี่ยวเกี้ยวก็ได้นะครับ แล้วก็เป็นตัวแท้ง1ตัว บุญเอ๋ง1ตัวนะฮะ ส่วนอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นพวกบางทองหรือเสี่ยวเกี้ยวก็ได้เหมือนกันนะครับ แล้วแต่เพื่อนๆชอบเลยนะฮะ เอาละครับ เดี๋ยวลองตีกับคนเดิมนะครับ แต่พอผมเล่นเป็นทีม8เนี่ย บุญเอ๋งก็ออก skill น้อยลงนะฮะ เพราะว่า มันก็ไม่เรียกว่าน้อยลงนะฮะ แต่ว่ามันโอกาสที่มันจะได้ออก skill ก็จะยากกว่านะครับ
สิวเหรอ มาฝันสิวเหรอ
นี่นะฮะ ก็ไม่ทันไรก็ตายแล้วนะครับ บุญเอ๋งเรา
มาฝันสิวเหรอ นม
จริงๆคนที่เล่นบุญเอ๋งเนี่ยผมแนะนำว่าอยากให้ มีตัว damage หลักอีกสักตัวหนึ่งนะครับ แล้วค่อยให้บุญเอ๋งเนี่ยมาเป็นตัวเสริมอีกทีนึงจะเก่งกว่านะฮะ นี่ก็จะเห็นว่าไม่ได้แตะเขาเลยนะครับ
ความวุ่นวายทุกอย่างต้องจบลงที่ข้ากองทัพกบฏไม่มีสิ่งใดน่ากลัวเกรง
เอาละครับ เราก็จะมาลองเป็น
ในเมื่อข้ารับภารกิจมาแล้วย่อมต้องทำให้สำเร็จ
กวนอูเซียนหนึ่งนะครับ เทียบกันให้เห็นเลยนะฮะ ว่าเป็นยังไง ผมว่าเดี๋ยวผมลองปรับเป็นบุญเอ๋งแล้วลองให้เขาตีก่อนดีกว่านะจะได้
ผู้เมตตาย่อมไม่อาจนำทัพ
เห็นว่าออก skill เนี่ย
ผู้เปี่ยมคุณธรรมย่อมไม่หวงเงินทอง
แล้วแรงแค่ไหนนะครับ อันนี้จริงๆผมก็มีถุง เจ็ดสังหารนะครับสำหรับบุญเอ๋ง ผมก็จะเอา อาภรณ์ออกนะฮะ จะว่าไปผมไม่ได้ใส่ถุง ทอด้วยนะครับเนี่ย งั้นผมเอาเตียนุยออกแล้วกันนะฮะ เพื่อจะได้ใส่เจ็ดสังหารนะครับ ประมาณนี้นะฮะ
นักรบในตำนานทุกคนอยู่ใต้อาณัติข้า
ผมจะย้ายบุญเอ๋งขึ้นไปตีก่อนเลยนะครับ
สังหารแม่ทัพ
อันนี้ก็จะได้เปรียบนิดนึงนะฮะเพราะว่าเขาโทรเลือกเป็นกกจิ้นไว้นะครับ
ความวุ่นวายทุกอย่างต้องจบลงมันเกะกะ ความวุ่นวายทุกอย่างต้องจบลงที่ข้า
บุญเอ๋งก็น่าจะตายยากขึ้นอีกนิดนึงนะฮะ นี่นะฮะบุญเองออก skill ได้แค่รอบเดียวนะครับ แล้วก็เหมือนจะ ไม่ได้ออกอีกแล้วนะครับ หลักๆก็ประมาณนี้นะฮะ เอาละงั้นเราก็มาทำบุญเองเป็นเซียนหนึ่งกันดีกว่านะครับ เดี๋ยวดูกันว่าเขาจะได้อะไรเพิ่มขึ้นมานะฮะ แล้วรู้สึกว่าผมก็จะไม่ได้ใส่พันธนาการด้วยนะฮะ ถ้าผมจำไม่ผิดก็จะมีหลิวหลิง แล้วก็จะเป็น สุมาเอียนนะครับ แล้วก็เหมือนจะมีเป็นจูล่งอีกตัวหนึ่งนะฮะ ถ้าจำไม่ผิด แต่ จูล่งผมอยู่ไหนเนาะอยู่นี่ เดี๋ยวผมลองดูก่อนนะฮะ โอเคครับผม ใส่พันธนาการบวก damage ครบแล้วนะครับ ผมจะไม่ใส่เลือดนะฮะ
กองทัพกบฏ
ตอนนี้ damage บุญเองเราก็ 11 ล้านนะครับ เอาละลองเราไปตีคนเดิมกันดูนะฮะ
มัน
เหมือนบุญเองเราก็จะออก skill แค่ครั้งเดียวเหมือนเดิมนะฮะ เพราะผมก็ไม่ได้มองด้วยเขาไปติด mark อยู่ที่ใครนะฮะ โอเคยังมี turn 2นะครับ เมื่อกี้ที่บุญเองได้ไล่โจมตีเนี่ย เพราะว่าเขาทูเนี่ยเขาตีนะครับ แล้วเขาผมเรียก เสียงว่าเขาทูเนี่ยเป็นกกจิ้นไว้นะครับ เดี๋ยวตอนท้ายคลิปเนี่ยผมจะมา ทำ combo บุญเอ๋งให้ดูอีกทีหนึ่งนะว่า บุญเอ๋งเนี่ยเล่นแบบไหนเนี่ยถึงจะเก่งมากๆนะครับ
ยกเสียงสวรรค์
เหมือนคราวนี้เราจะสู้เขาได้นะฮะ
ขุนเขาหนักแน่น
โอ้โหรอบนี้แรงมากเลยนะครับบุญเอ๋ง
กองทัพกบฏไม่มีสิ่งใดน่ากลัวเกรง
เอาละครับไปที่กวนอูนะฮะ
ข้าขอสาบานว่าจะร่วมทุกข์ร่วมสุข
เราก็จะขึ้นเป็นเซียนหนึ่งเหมือนกันนะครับผม
ร่วมเป็นร่วมตายกับพี่น้อง
เดี๋ยวหลังจากที่จบเซียน1เนี่ยผมก็จะ ทำกวนอูไปเซียน3เลยนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะทำบุนเอ๋งไล่เป็น2แล้วก็3นะฮะ โอเคครับผม
ความวุ่นวายทุกอย่างต้องจบลงที่ข้า
ลองกับคนเดิมนะครับ จากตอนแรกคลิปบอกว่าจะไม่นานกะว่าจะไม่นานฮะเหมือนว่าจะนานอีกแล้วนะครับ โอ้กวนอูเราออก skill คนเดียวเลยนะฮะ เนื่องจากว่าพอฆ่าได้เนี่ย แล้วพอโทสะเยอะแล้วผมใส่ม้าดำขั้น3ไว้พอดีนะมันก็เลย ออก skill ถี่นะฮะ โอเคนะครับคราวนี้เรา กวนอูเราเอาอยู่นะครับชนะขาดเลยนะฮะ
หยกนั้นแตกได้ แต่ความขาวของมันมิอาจเปลี่ยนแปลง ไม้ไผ่อาจถูกเผา แต่ไฟมิอาจทำลายหน่อของมันได้
หรือว่าผมจะทำเซียน2อีกดีนะ คราวนี้ก็จะหักเลือดนะครับแล้วเราก็จะได้ damage ทางอ้อมเยอะขึ้นนะฮะ งั้นเราข้ามกวนอูไปเซียน3เลยดีกว่านะฮะ โอเคเดี๋ยวเรามาลองบุนเอ๋งกันต่อนะครับ
ปราบกองกบฏกำจัดความไม่สงบ
บุนเอ๋งเราก็จะลองเซียน2ก่อนนะฮะเซียน2เราได้อะไรเพิ่มมา อ๋อทุกการเคลื่อนไหว3ครั้งของขุนพลค่ายเดียวกันนะครับ ก็คือขุนพลก๊กจิ้งเหมือนกันนั่นเองนะฮะ บุนเอ๋งก็จะปล่อย skill เพิ่มอีก1ครั้งนะครับ โดยที่ไม่ใช้โทสะนะครับแต่ damage เนี่ยจะเป็น 48% นะครับจากปกตินะฮะ โอเค เราก็มา ดูกันนะครับว่าพอเซียน 2แล้วจะเป็นยังไงนะฮะ
ความวุ่นวายทุกอย่างต้องจบลงที่ข้า
เราก็รอคราวนี้เราจะลองมาตีเป็น คนนี้ดูนะครับ คราวนี้เจอกวนอูเซียน3นะครับไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่านะฮะ
มาทันเร็วเหรอ
คราวนี้บุนเอ๋งเราได้ออก skill อีกนะครับผม ก็ยังไม่แน่ใจนะครับว่าจะชนะหรือเปล่านะฮะ
เขาหนักแน่น คนไทย
โอ้
เขาหนักแน่น
โอ้เหมือนจะเอาอยู่นะครับบุนเอ๋ง โอ้เอาอยู่นะฮะ โอเคเราก็มาขึ้นเป็นเซียน3กันนะครับบุนเอ๋ง
คุณธรรมย่อมไม่หวงเงินทอง
โอเคนะครับตอนนี้ damage ของเราก็อยู่ที่13ล้านนะครับสำหรับบุนเอ๋ง
ความวุ่นวายทุกอย่างต้องจบลงที่
โอเคคราวนี้เรามาลองตี เอาเป็นคนนี้แล้วกันนะครับ ผมว่ากวนอูเซียน3นี่ผมคงไม่ต้อง ให้ดูแล้วก็ได้นะฮะ <laughs> ว่ามัน คงขนาดไหน เดี๋ยวเรามาดูบุนเอ๋งกันยาวๆเลยนะฮะ โอ้เหมือนเราจะสู้เขาไม่ได้นะครับ บุนเอ๋งเราไม่ได้ขยับเลยนะฮะ โอเคไม่เป็นไรงั้นเรามาลองตีคนนี้เหมือนเดิมนะฮะ ตอนนี้บนทีมเราเหลือ3ตัวแล้วนะครับ คราวนี้บุญเอ๋งก็จะได้ออก skill ถี่ขึ้นนะฮะ นี่นะครับ จะเห็นว่าออกทุก turn เลยนะฮะ
พ้นพ่าย พ้นพ่าย
เอาละครับ ก็ จบแล้วนะครับสำหรับบุนเอ๋ง
กองทัพกบฏไม่มีสิ่งใดน่ากลัวเกรง
ซึ่งส่วนตัวผมเนี่ยก็จะมองว่าถ้าเราเล่นทีม3หรือทีม4เนี่ยจริงๆแล้วกวนอูก็จะเก่งกว่านะครับสำหรับผม ถ้าเกิดว่าเซียนเท่ากันนะแต่ว่าถ้าเกิดสมมติว่า ช่วงนี้ก็กิจกรรมตีเมืองก็แจกตัวจิ้นฟรีเนาะ
นักรบในตำนานทุกคนอยู่ใต้อาณัติข้า ผู้เมตตาย่อมไม่อาจนำทัพ
ก็ถ้าเกิดเป็นสายฟรีแล้วเล่นเนี่ย
ผู้เปี่ยมคุณธรรมย่อมไม่หวงเงินทอง
ผมก็จะบอกว่าบุนเอ๋งก็น่าจะดีกว่ากวนอูนะครับเพราะว่ากวนอูเนี่ย โอกาสที่จะได้ตัวมาทำเซียนเนี่ยยากมากๆเลยนะฮะ
นักรบในตำนานทุกคน ผู้เมตตาย่อมไม่ ความวุ่นวายทุกอย่างต้องจบลงที่ข้า
และท้ายคลิปก็ตามที่ผมบอกนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดู combo บุนเอ๋งนะฮะ
นายท่าน
ซึ่ง
ให้ข้าน้อยได้ร่ายรำ
combo ก็คือ
ข้าคือไทยสู่จู้ทรงธรรม
ระหว่างไทซูจู้นะครับ
แต่ก่อนไม่รู้จักสนุกกับข้าคือไทย
กับบุนเอ๋งนั่นเองนะฮะ
ความวุ่นวายทุกอย่างต้องจบลงที่ข้า
เดี๋ยวผมจะ
ข้าจะพยายามอย่างถึงที่สุด
ใส่บุนเอ๋งไว้ตรงนี้นะครับ
ผู้พกดาบกล้า
ตรงนี้ก็จะเป็นไทสูจู้นะฮะ
สร้างผลงานเลื่องลือ
แล้วเดี๋ยวผมก็จะย้าย
พอได้ออกจากบ้านมา รู้สึกว่าโลกภายนอกช่างกว้างใหญ่นัก
สาตานะครับ บวก25มาใส่นะฮะ แล้วก็เลเวล100ตันนะครับ
พกดาบกล้าสร้างผลงานเลื่องลือ
โอเคครับผม นี่ผมก็จะใส่เป็นม้าดำก่อนเนาะของไทซูจู้ จริงๆก็ควรจะใส่เลือดเหล็กจะดีกว่านะฮะ
ปราบกองกบฏกำจัดความไม่สงบ
เนื่องจากว่าจะทำให้ skill แรงขึ้นนะครับ ยิ่งถ้าเป็นม้าเลือดเหล็กแดงเนี่ย ก็จะ มี damage ทำอ้อมเป็น จากเปอร์เซ็นต์ max HP ด้วยนะฮะ
พกดาบกล้าสร้างผลงานเลื่องลือ
อันนี้เราก็จะใส่ เราใส่ใจคอคับแคบเข้าไปด้วยเลยแล้วกันนะฮะ โอเค เราใส่อย่างนี้เนาะ กกจิ้นนะครับกกจิ้น
กองทัพกบฏไม่มีเตรามันเกง
ท่านรู้
เตรามันเกงกา
อันนี้เราจะเปลี่ยนเป็นจิ้นด้วยนะฮะ
ขอถอดก่อนค่อยสู้ต่อ
เดี๋ยวเราลองตีคนที่เราแพ้ดูเมื่อกี้เลยนะครับ
ผู้เมตตาย่อมพกดาบกล้าผู้เมตตาย่อมไม่อาจนำทัพ
ผม
ผู้เปี่ยมคุณธรรมย่อมไม่หวงเงินทอง
ขอเปลี่ยนพันธนาการก่อนนะฮะ ผมก็จำไม่ได้แล้วเนาะว่ามีตัวอะไรบ้าง สำหรับไทสูจู้
ข้าคือไทสูจู้ทรงธรรม
อ๋อมีจูล่งนะครับอีกตัวหนึ่ง โอเคตามนี้นะฮะ
ผู้เมตตาย่อมไม่อาจนำทัพ
damage บุญเอ๋ง13 ล้านนะครับส่วน
ผู้เปี่ยมคุณธรรมข้าคือไทสูจู้ทรงธรรม
ไทสูจู้นี่900,000นะฮะ
ความวุ่นวายทุกอย่างต้องจบลงที่ข้า
มาเดี๋ยวเราไปลองกัน โอเคลองคนนี้เลยนะครับ ที่มันเป็น combo ที่ดีกับไทสูจู้ก็เพราะว่าไทสูจู้เนี่ยมีโอกาสออก skill ซ้ำได้หลายรอบนะครับ แล้วซึ่งพอออกครบ3ครั้งเนี่ยบุนเอ๋งก็จะออกมา skill ต่อนะฮะ เดี๋ยวดูได้เลยนะครับบุนเอ๋งเราอยู่ตัวที่2นะเมื่อกี้ไทสูจู้ skill ไป1ครั้งแล้ว นี่นะฮะบุนเอ๋งไล่โจมตี นี่เห็นไหมครับ บุนเอ๋งออก skill รัวเลยนะครับทีนี้ นี่นะฮะ
โฉมงามเคียงข้าง
พอดีเลยฮะตายเกี้ยวลงมาเป็นกกจิ้นด้วยพอดีเลยครับ ผมลองแถมลองตีคนนี้ดูนะว่าไหวหรือเปล่า
โฉมงามเคียงข้าง
เหมือนไม่น่าจะไหวนะครับเพราะว่าโดนกูนูเขาไหลรัวๆเลยนะฮะ โอเคไม่เป็นอะไรครับผม ก็ยังไงก็ลองพิจารณากันดูนะครับระหว่างบุนเอ๋งกับกวนอูนะครับ ก็ยังไงก็ ลากันเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ